สวัสดีครับเรามาดูผลฟุตบอลคาราบาวครับในรอบที่ 4 หรือรอบ 16 ทีมสุดท้ายกันดีกว่าประจำเช้าวันพุธที่ 30 กันยายน 2020 วันนี้มีเตะกันคู่เดียวนะฮะก็ปรากฏว่าใน 90 นาทีเนี่ยสเปอร์เสมอกับเชลซีไป 1-1 นะฮะโดยที่เชลซีเนี่ยนำไปก่อน 1-0 จากติโมแวร์เนอร์ครับแต่ว่าสเปอร์มาตีเสมอได้จากอิลิกลาเมล่าครับทำให้ 90 นาทีพอเสมอกันเนี่ยต้องยิงจุดโทษหาผู้ชนะนะฮะก็ปรากฏว่าสเปอร์ครับดวลจุดโทษชนะเชลซีไปด้วยสกอร์ 5-4 ด้วยการผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายเป็นทีมแรกครับแล้วก็เขี่ยเชลซีตกรอบไปในวันนี้นั่นเอง ซึ่งโปรแกรมในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับผมก็เดี๋ยวค่ำคืนวันนี้ครับคืนวันพุธที่ 30 กันยายนก็จะมีอีก 4 คู่นะฮะนิวพอร์ตเคาน์ตี้เปิดบ้านเจอกับทางนิวคาสเซิลเบอร์ลี่เจอกับแมนซิตี้ไบรตันครับจะพบกับแมนยูเอเวอร์ตันก็จะเจอกับเวสต์แฮมแล้วก็คืนวันพรุ่งนี้ครับคืนวันพฤหัสที่ 1 ตุลาคมมีเบรนท์ฟอร์ดเจอฟูลแลมแอสตันวิลล่าเจอสโต๊กซิตี้แล้วก็คู่เอกเป็นลิเวอร์พูลพบกับทางอาร์เซนอลนะฮะก็ในทุกคู่ก็จะเป็นการเตะแบบนัดเดียวจบนะฮะถ้า 90 นาทีเนี่ยเสมอกันก็จะโดนจุดโทษหาผู้ชนะเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายต่อไปครับโดยที่ ผลประกบคู่ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายหรือรอบก่อนรองชนะเลิศครับก็จะมีในวันที่ 1 ตุลาคมนั่นแหละในที่อังกฤษนะครับผมก็หลังจากคู่ลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลเตะจบปุ๊บก็จะจับคู่ในรอบก่อนรองชนะเลิศปั๊บเลยทีเดียว